อ่ะขั้นตอนต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะใส่ตะกร้า นะครับกันนะฮะ อ่าแป๊บนึงนะ นะครับขั้นตอนต่อมาเราจะใส่ตะกร้ากันนะครับตะกร้าเนี่ยใส่ที่ตรงนี้เลยมันจะมีแป้นมาแล้วมีขามาแล้วนะครับลูกค้าแล้วก็จะมีตะกร้าอันนี้มาให้ในกล่องนะครับแต่ว่าตัวตะกร้าจะมีอุปกรณ์อยู่สองอันก็คือจะมีนะครับแหวนรองอันยาวกับแหวนรองอันสั้นเห็นไหมแหวนอันยาวกับแหวนอันสั้นนะครับใส่คนละที่กันนะนะครับ แหวนรองอันสั้นนะครับใส่ข้างล่างนี่ใส่ข้างล่างตรงนี้นะ อ่าแหวนอันยาวใส่ข้างบนนะครับตามรูปทรงเลยนะครับ ทีนี้เราเอาตะกร้าเนี่ยนะครับมาใส่นะครับที่ตัวรถได้เลยนะครับอ่านะครับ นี่ ตอนเราใส่ตะกร้าเนี่ยไอแหวนรองตรงเนี้ยแหวนรองตัวเนี้ยให้อยู่ที่นะครับตัวนะครับด้านล่างนะครับแบบนี้นะอ่าให้อยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับลูกค้าลูกค้าใส่ได้เลย นะครับแต่ว่าถ้าขามันไม่ค่อยถึงเนี่ยลูกค้าเอามือดัดๆขาหน่อยก็ได้ นะครับลูกค้านะครับจะได้ใส่ได้ง่ายนะครับลูกค้านี่แบบนี้อ่าเขาจะอยู่ท่านี้นะนะครับเราล็อกน็อตเนี่ยตัวหนึ่งก่อนนะครับที่ด้านล่างนะครับตัวเดียว ให้มันพออยู่ทรงได้นะครับหลังจากนั้นเราจะใส่นะครับฝั่งด้านบนก่อนนะครับลูกค้านะครับแล้วค่อยใส่ด้านล่างนะครับโอเคเนาะ อ่ะไป นะครับใส่เข้าไปอย่างนี้ นะครับเขาจะมีน็อตอยู่ในถุงอะไหล่อยู่แล้วนะครับลูกค้านะครับน็อตจะเป็นนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับลูกค้านะครับไขควงได้เลยนะครับแค่ล็อกให้อยู่ก่อนนะลูกค้านะครับยังไม่ต้องไปใส่แน่น เพราะว่าเราจะใส่ด้านบนก่อนนะครับมันจะได้แบบทำมุมทำองศาตั้งฉากให้ได้แบบสบายๆได้ทีนี้อ่ะ แหวนรองตัวยาวเพจตัวยาวเอาออกมาเลย อ่ะนะครับค่อยๆทำค่อยๆทำ อ่ะนี่นะครับแล้วก็เพจยาวนะครับใส่เข้าไปมันจะมีรูรูรูอยู่แล้วนะนะครับแบบนี้นะครับเอาเพจยาวใส่เข้าไป กดได้เลยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปกลัวหักกลัวงอนะครับกดไปได้เลยนะครับปรับมุมปรับอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับลูกค้า นี่ น็อตใส่เข้าไป นะครับนี่แล้วก็เอา ใส่เข้าไปแบบนี้อ่านะครับ แล้วก็น็อตตัวเมียใส่ด้านหลัง แล้วก็เอาตัวหนึ่งมาใส่ อ่ะนะครับพอได้แบบนี้ปุ๊บนะครับเราก็จัดตำแหน่งให้มันอยู่กลางๆหน่อยนะครับแล้วก็เอาไขควงเนี่ยไขล็อกได้เลยเราจะล็อกด้านบนตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเราค่อยไปทำด้านล่างอีกทีหนึ่งนะ นะครับพยายามให้มันทำมันอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับลูกค้า นี่อย่างนี้ อย่างนี้ นี่นะครับ นะฮะแล้วก็ใส่น็อตตัวที่เหลือนะครับกับส่วนด้านล่างตรงนี้ได้เลย นะครับลูกค้า อ่า อ่ะพอเราใส่น็อตด้านล่างเสร็จปุ๊บเราก็ไขล็อกได้เลยปกตินะครับลูกค้านะครับใช้ไขควงตัวเดียวเลยนะครับ ไขเข้าไป นี่นะครับแบบนี้นะครับแค่นี้ เพียงเท่านี้นะครับชุดหน้าทั้งแฮนด์ทั้งล้อทั้งตะกร้าทั้งเบรกก็จะประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วเดี๋ยวไปขั้นตอนต่อไปกันครับผม